สวัสดีค่ะ พบกับช่องข้าวมันไก่หน้ามออีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับปทุมนะคะ เพื่อที่จะไปเตรียมตัวเปิดร้านข้าวมันไก่หน้ามอ หลังจากที่เราหยุดการขายมาหลายเดือนนะคะ สภาพร้านเราจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยค่ะ หลังจากที่เราใช้เวลาในการเดินทางมาหลายชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็ถึง คอนโดที่พักเรียบร้อยนะคะ ส่วนร้านข้าวมันไก่ก็จะอยู่ศูนย์อาหารข้างหลังนู้นนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าหลังจากที่เราปิดร้านมาหลายเดือนนะคะ สภาพร้าน ข้างในของเราจะเป็นยังไงค่ะ ไปกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็เดินมาจนจะถึงศูนย์อาหารร้านข้าวมันไก่ของเราแล้วนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ หลายร้านก็เริ่มมาเปิดขายกันแล้วนะคะ บรรยากาศข้างในก็ยังเงียบๆกันอยู่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ มีร้านข้าวมันไก่ร้านเดียวนะคะ ที่ยังไม่ได้เปิดค่ะ ส่วนร้านอื่นก็เริ่มมาเปิดกันแล้วค่ะ และนี่ก็คือสภาพร้านของเราตอนนี้นะคะ เปิดเข้ามาตกใจเลยนะคะ ฝุ่นเยอะมากค่ะ ต้องมาเก็บทำเก็บล้างใหม่หมดเลยนะคะ อุปกรณ์ต่างๆค่ะถ้วยจานนะคะ ต้องเก็บมาล้างใหม่หมดเลยค่ะ สภาพนะคะ หลังจากที่หยุดไปหลายเดือนค่ะ ร้านก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เป็นห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆค่ะ สภาพคือแบบ ฝุ่นเกาะเยอะมากเลยนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะเก็บตรงไหนก่อน อันไหนหลังนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ช่างมาทาสีค่ะนะคะ ตกแต่งร้านใหม่ค่ะ สภาพตอนนี้คือดูไม่ได้เลยค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้เราก็คงจะมาเก็บกวาดเช็ดถูร้านกันนะคะ รอให้ช่างมาทาสีในวันพรุ่งนี้นะคะ จะเก็บตรงไหนก่อนยังไม่รู้เลยนะคะ เพราะว่าสภาพร้านคือเยินมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เก็บของออกมานอกร้านหมดเลยนะคะ เตรียม เคลียร์พื้นที่ไว้ให้ช่างมาทาสีให้ใหม่นะคะ เดี๋ยว 10 โมงช่างจะมาค่ะ ก็เก็บของ ทุกอย่างออกไปข้างนอกร้าน แล้วก็มีบางอย่างนะคะที่ตั้งหลบ ไปตรงมุมนู้นนะคะ แล้วก็ เคลียร์ออกให้โล่งนะคะ รวมทั้งโต๊ะตัวนี้ด้วยนะคะ เราก็จะ ขยับออกมาเพื่อที่จะ ให้ช่างเขา ทาสีได้สะดวกนะคะ ปีใหม่แล้วเราก็จะ ตกแต่งร้านใหม่นะคะ เพื่อ ความสะอาดของร้านเรานะคะ ร้านก็ไม่ใช่ร้านใหญ่นะคะ เป็นห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ เพราะว่าร้านเราตั้งอยู่ในพื้นที่เป็นตรงนี้เขาเรียกว่าศูนย์อาหารนะคะ ก็จะมีพื้นที่จำกัดนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราก็จะพยายาม จัดข้าวของทุกอย่างให้เป็นระเบียบนะคะ เพื่อความสะอาด แล้วก็ ลูกค้าเดินผ่านไปผ่านมาก็จะได้มองเห็นร้านเรา แล้วก็ ชัดๆ แล้วก็จะได้ดูน่าทานนะคะ ถ้าร้านเราสกปรกก็จะดูไม่น่าทานเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นปีใหม่นี้เราก็จะจัดแต่งร้านใหม่สักครั้งหนึ่งนะคะ ทาสีเพื่อให้ดูสะอาดตานะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราขายของมา มันก็จะมีคราบสกปรกฝังอยู่ตามผนังแบบนี้นะคะ เราก็จะให้ช่างมาทาสีใหม่นะคะ จะได้ดูสะอาดตามากยิ่งขึ้นค่ะ ตอนนี้ช่างก็ทาสีร้านให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอแค่ให้สีในร้านแห้งเราก็ถึงจะเก็บของเข้าร้านนะคะ ตอนนี้ก็ ประมาณนี้ค่ะ นะคะ ดูสะอาดตาขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ สีที่ ช่างใช้ทาให้ก็จะเป็นสี ออกเขียวๆนะคะ สีสบายตาดีค่ะ
วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เจอกันอีกทีวันเปิดร้านค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ